สวัสดีครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นพายุนะครับ ลูกใหญ่ได้เข้ามานะครับ วันนี้ก็ผ่านไปแล้วครับนะ ก็พายุนั้นก็อ่อนตัวลงแล้วก็หายไปแล้วนะครับ แต่ว่าในทะเลนะครับลมยังแรงอยู่นะครับ ฝนวันนี้ก็ตกกระจายทั่วไปนะครับ มาดูทีละอย่างกันเลย มาดูเมฆก่อนครับ มาดูเมฆนะครับ มาดูเมฆจากดาวเทียมนะครับ ว่าเมฆอยู่ที่ไหนบ้างวันนี้ โอ้ครับ ก็เมฆจะอยู่ที่ภาคกลางนะครับ เป็นส่วนใหญ่ภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ กรุงเทพมหานครตรงนี้นะครับนี่นะครับ ก็ อำเภออุ้มผางนะครับ อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสวนผึ้งเนี่ยนะครับ ก็อยู่ภาคกลางครับ รวมไปถึงอยุธยานครสวรรค์ด้วยนะครับ ตากพิษณุโลกก็วันนี้ก็เรียกว่า เมฆหมอกก็ ค่อนข้างที่จะ หนานิดนึงนะครับสำหรับภาคกลางนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนภาษานิดนึง ขอเปลี่ยนภาษานิดนึงครับอ่านยากครับ <laughs> คือบางทีการออกเสียงจะผิดนะครับ ก็ <laughs> อันนี้เป็นเมฆจากดาวเทียมนะครับ ก็อยู่ที่ภาคกลางนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครรวมทั้ง เพชรบุรีนะครับ แล้วก็ราชบุรีหัวหินนะครับ ของประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ ภาคตะวันออกที่ชลบุรีพัทยานะครับ <coughs> ก็เรียกว่า วันนี้เมฆก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ ทั้งหมดก็น่าจะพัดมาจากทะเลอันดามันนะครับ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้น <coughs> ตามเมฆนี้นะครับ ตามเมฆนี้ ก็ <coughs> เป็น2นาทีที่ผ่านมา โอกาสฝนจะตกนะครับ ตรงไหนนะครับ ตรงไหนมาดูกันครับ <coughs> ก็ตรงนี้นะครับฝนก็จะตกในโซนของภาคกลางนะครับ ในโซนของภาคกลางนะครับ ก็ อยู่แถวๆนี้นะครับนี่นะครับนี่ก็รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ อยู่แถวๆนี้ครับ <coughs> ลักษณะเช่นนี้นะครับภาคอื่นก็เรียกว่าท้องฟ้าแจ่มใสพอสมควรนะครับ เรามาดูนะครับเรามาดู อย่างอื่นกันมั่งเรามาดูที่ เรดาร์นะครับ <coughs> ภาพถ่ายทางเรดาร์จับได้ว่าเมฆอยู่ที่ไหนนะครับก็อยู่ที่เดิมเลยครับ ตรงกันกับภาพถ่ายทางดาวเทียมเพราะฉะนั้นวันนี้ภาคกลางนะครับ ฝนตกนะครับได้แก่นะครับพิษณุโลกนะครับแม่สอดนะครับนครสวรรค์นะครับอยุธยา กาญจนบุรีราชบุรีนะครับ อุทัยธานี นะครับ ฝนตกครับวันนี้นะเพชรบุรีนะด้วยนะครับเพชรบุรีหัวหินนะครับกรุงเทพตกแน่นอนครับวันนี้ตกแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะแถว <coughs> ไป ปริมณฑลหน่อยนะครับกรุงเทพก็ตกนะครับส่วนภาคตะวันออกนะครับ ที่จันทบุรีนะครับ ที่ ชลบุรีนะครับ ก็ตกครับที่โป่งน้ำร้อนที่สอยดาวหนองว่าพนมสารคามนะครับ ตกนะครับวันนี้สระแก้วตกครับนะ ตกแน่นอนเลยนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเล็กน้อยอยู่ที่เลยนะครับอยู่ที่ บนเขานะครับบนเขาก็ ตกนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับสำหรับวันนี้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ มาดูลมกันบ้างครับจะเห็นว่าลมวันนี้พัดไม่ค่อยแรงนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ ดูที่สีนะครับ สีออก น้ำเงินเข้มเนี่ยก็แสดงว่า มี ความเร็วของลมเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้อยหน่อยนะครับน้อยหน่อย ทำให้โอกาสที่ฝนตกนะครับ ก็จะเป็นฝนฟ้าคะนองเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ เรามาดูปริมาณฝนสะสมนะครับวันนี้ยังอยู่ที่พม่านะครับ แถวพม่านะครับ ผาอันนะครับ แถวเนปิดอย่างกุ้งนะครับส่วนไทยก็มีอยู่เล็กน้อยที่อมก๋อยแม่สอดนะครับ ก็ยังมี ฝนสะสมอยู่นะครับ ในส่วนของภาคเหนือนะครับภาคเหนือเชียงใหม่พิษณุโลกก็ยังได้นะครับภาคกลางนะครับ ก็ยังมีฝนอยู่นะครับฝนสะสมนะครับ เรามาดู เมฆกันบ้างครับเมฆนะครับ เมฆอันนี้คือเมฆที่เป็นเรดาร์จับได้นะครับ อันนี้คือเมฆต่ำนะครับก็ยังอยู่ที่ภาคเหนือนะครับก็วันนี้แสดงว่าภาคเหนือภาคกลางนะครับตกทั่วไปเลยนะครับ ฐานเมฆอยู่ที่ไหนกันบ้างครับมาดูก็ยังอยู่ภาคเหนือภาคกลางนะครับในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งยกเว้นจังหวัดเลยนะครับ ที่ยังครึ้มอยู่นะครับมีฝนตกเล็กน้อยด้วยที่จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ ทัศนวิสัยกันบ้างครับวันนี้เป็นยังไงนะครับ สีแดงๆนะครับ สีแดงๆก็อยู่ที่ภาค เหนือแล้วก็ภาคกลางจะเป็นส่วนใหญ่นะครับภาคกลางตอนบนนะครับ แล้วก็มีบางส่วนของจังหวัดเลยนะครับ ก็มีทัศนวิสัยที่เรียกว่าโอกาสมีฝนเยอะได้แต่จังหวัดเลยนะครับอุดรธานีบางส่วนอำเภอหล่มสักนะครับ แล้วก็อำเภอวิเชียรบุรีนะครับจังหวัดนครสวรรค์พิษณุโลกอุตรดิตถ์เชียงใหม่เชียงรายนะครับแม่สอดนะครับกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ ฝนตกนะครับ เรามาดูสภาพอากาศกันบ้างครับ PM 2.5 ว่าอยู่ที่ไหนบ้างโอ้เบาบางครับ ลักษณะเช่นนี้ก็สบายใจได้ครับ PM 2.5 วันนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่อย่างใดนะครับ มาดูละอองลอยบ้างครับละอองหรือเอโรซอลนะครับ ก็ยังพัดไปได้เรื่อยๆครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับดูลักษณะตามนี้นะครับ มาดูลมกระโชกบ้างครับลมกระโชกมีที่ไหนบ้างนะครับก็มีที่ภาคเหนือนะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนนะครับ ที่มีลมกระโชกทำ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็แม่สอดนะครับ แม่สอดจังหวัดตากนะครับมี ฝนตกนะครับทำให้มีฝนตกนะครับส่วนลมในทะเลอันดามันก็ถือว่าแรงมากๆนะครับแรงมากๆนะครับ แต่ว่ายัง โอกาสที่จะหมุนยังน้อยอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอจบการ รายงานสภาพอากาศเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ